สบายดีสบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าสบายดีหมดทุกคน บรรยากาศตอนเช้าเช้า เจ้าก็สิพาไปใส่นี่ ก็สิพาไปหาหน่อไม้ ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อน ว้าอากาศเย็นๆคุณเจ้า อ้อยข่อย กำลังงามว่ามันบ่งามหายมัน ยอดหมักบวบกันสักหน่อยข่อยสิมาเก็บเอาหมด บ่เป็นซ้ำปีนี้ บ่ได้กินจักหมากเลย ผักบุ้งข่อยมีอยู่บ่เนาะผัวข่อยตัดหญ้า หน่อไม้กันเนาะ หน่อไม้กัน เป็นบ่หลาย ก็สิเอามันก็ จิอยู่นี่ จิอยู่นอกไม้ เอาเด้อโอ้ยเอาละจ้ะ ไม้เต็งมันพี่น้องเอ้ย หัวข่อย อ้อมคือเดี๋ยวมันสิอยู่ดิอ้อมเพราะว่าแห้งมาออกวัก มันดันกับหน่อไม้แล้วอ้อมไปอ้อมมาจ้ะ เอาได้บ่เอาบ่ได้มัน แข็ง อันนี้ก็เอา ตรงนี้มันก็แข็งบ่ใหญ่มันน้อย ไป หากอใหม่ กอนี่ก็คดๆสิใหญ่อยู่บ่ล่ะ หึ ลำคือมาขดแท้ ขดผัดขดเข้าในฮักซะบ่เนาะ ตัวนี้ก็ ตัวนี้สิป้าให้มันใหญ่ซุมนี่ โอ้มีคนมาหลักหน่อไม้ก่อยเด้อนี่นะ โอ้มากล้วยนี่ ทิสิมาจากสิบัก โอ้ หน่อน้อยเท่านี้มันสิเอาหมดเลยที่เจ้า มันน้อยมันแบบ มันยับออกมานอกโพด เหงาทั้งงางโพด เอาไปเอามาบ่พอน้ำก็รู้สึกว่าหน่อไม้แข็ง หน่อไม้แข็งแล้วก็บ่อยากงามปานใด คือว่าใกล้น้ำอยู่เนาะ ใกล้น้ำอยู่ก็เป็นบ่งามไปหน่อไม้กะ ว้าดอกแค เก็บบ่พี่น้อง หรือมื้อหน้าจังเก็บ ต้นหมากอะนะ หมากถั่วแห่หวาน ข่อยปลูกได้ต้นเดียวนี่แหละ กอนี้มันออกหลายเด้อ ข่อยสิฟันมันซะ มาพี่น้องมา มาเอากอนี่ เอากอเดียวนี่มันจบเลยแล้วเลย นี่บ่ล่ะ เห็นนกไอ้บ่ หน่อหนึ่ง ตัวนี้มันยาว เอามัน เอ้ย พี่มาพี่ เอาหน่อนี่ เอาหน่อนี่พี่น้อง โอ้ย เล็บกู โอ้ หลายหน่อเติบละ เดี๋ยวไป นี่ <laughs> หมากบวบ หมากบวบ โอ้ย เจ็บเล็บเด้ หน่อบงหวานข่อย แต่กอเดียวพี่น้องเอ้ย บงหวานนี่ กำลังใหญ่ หมากกระถินกำลังงาม กำลังแก่ หมากบวบนี่มันบ่อุดมสมบูรณ์ หมากบวบแบบแห้งแล้งหั้นนะ นี่ เก็บเอาดอกมัน ดอกมันอยู่ลุ่ม ป้าหญ้าขึ้นมาเลย ผัวเขายังบ่ตัด ข่าข่อยนี่ งามนี่หาตาย ข่อยตัดผักขาก่อน บวมน้ำ ยอดเดียว ไปเบิ่งดูคอกไก่พี่น้อง ก็สิเอาแหนงมัน เอาอันน่ะขี้แกบมาใส่ตกแรกนี่ได้ขายได้กอนี่ มันอยู่คอกไก่ มันสุ่ม หน่อไม้ พอได้กินอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่หน่อไม้ ตกแรกนี่ก็ซ้ำสิกิน ก็สิเอาอีกหน่อหนึ่งแล้วก็พอ หน่อนี่ข่อยบ่เอา ข่อยสิเอากะปูตัวนี้ มันใกล้กัน นี่พอ แกงบ่หลาย เต็มคุ ไป หาเก็บผักขะแยง ไปใส่กัน ผักขะแยงแล้วก็ผักขาปนกันพี่น้อง ว้า ลมพี่น้องเอ้ย ลมมาแล้ว หัวลมออกเลยเด้อ รักษาสุขภาพไปเด้อ อากาศเปลี่ยนแล้วนี่ อากาศเปลี่ยนแล้ว กระแยงนี่ก็หอมหอม กระแยงเกิดธรรมชาติ ออกมาเอาละเถื่อหนึ่ง เถื่อที่สอง ตะกี้มันเป็นไหหน้าเด้นี่ หากเฮาถมได้ล่ะ ถมก็คือว่าน้ำนกเนาะ นกมันยิบนั่นยิบนี่มา ติดเป็น กำหนึ่งจะไปหาอีก ให้ได้กำใหญ่หนึ่งละพอ หมากเล่นข้อยก็ยังบ่เป็นหอนหมากตัวนี้ ผักกะแยง เห็นบ่พี่น้อง ผักกะแยง กล้องข้อยก็จักเป็นหยังเนาะ มัวๆ เออ กล้องอันนี้ โอ้ ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว มาแล้ว ผักหน่อ เห็นผักหน่อ ไป มา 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 ผักกะแยงแถวนี้บ่เป็นเนาะ ตะกี้ผักกะแยงแถวนี้หลายๆ เอาอีกก่อน เอาอีกก่อน ยังไม่พอ บักบวบข้อยปิดแต่ 2-3 มื้อหลังพุ้น อยู่ตู้เย็น หมดหมากละ กล้วยเขากำลังตื่น สุกแล้วเด้ เด้ บอกผัว พี่น้อง กล้วยสุกแล้วฮะ เห็นมาเลย คือมืดแท้เด้ เฮ้ย เก็บผักคะก่อนเด้อสุเจ้าเด้อ เสียดายยอดนี่เด้ เก็บละถิ่ม เหลือเยอะ เก็บไปได้มือกอดกินเนี่ยนะ ตำบักหุ่ง ไปเมือบัดนี้